สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ มาตามนัดนะครับคุณผู้ฟังว่ากันทุกวันทุกวัน หลายท่านเป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริง ก็ เข้ามาชมกันได้ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง วันนี้วันศุกร์แล้วล่ะครับตรงกับวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันแรมเจ็ดค่ำเดือนสิบสองปีฉลู เหนื่อย เหนื่อยครับชีวิตคนเราเนี่ย และตอนเนี้ย พี่น้องประชาชนก็ต่างคนต่างห่วงกัน ว่าเฮ้ย วันนี้ใครจะจากครอบครัวไปวันนี้ใครจะตายไปวันนี้ใครจะป่วย เหมือนกับเรื่อง ลิซ่าแบล็คพิงค์ นักร้องชื่อดังของโลก ผู้คนห่วงกันทั้งโลกครับ เพราะติดโควิด มันเป็นข่าวดังระดับโลก เรียกว่า ล่ำลือพูดถึงและก็ เป็นห่วงเป็นใยกันทั้งโลก น้องเป็นคนบุรีรัมย์เป็นคนไทยเป็นขวัญใจชาวโลกนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ในทางที่ดี เขารู้ว่าเธอเป็นคนไทยเขาก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยแต่เมืองไทยเวลาเนี้ยมันมีอะไรให้เที่ยวเยอะ แต่มันติดขัดที่อะไรที่ระบอบการปกครองที่เราไม่เป็นสากลในระบอบประชาธิปไตย ทีนี้แฟนคลับแห่ให้กำลังใจ <coughs> ลิซ่าแบล็คพิงค์ หลังจากทราบว่าติดโควิด สิบเก้า ส่วนอีกสามสาวในวงยังลุ้นระทึกรอผลตรวจ ส่วนสบคก็ห่วงคลัสเตอร์ระบาดใหม่ยังผุดเยอะแยะเลยครับยังผุดเยอะแยะเลย ทีนี้มันเป็นข่าวมาสองวันน้องลิซ่าเนี่ยเบื้องหลังเรื่องนี้เป็นยังไง เบื้องหลังเรื่องนี้เป็นยังไง ผมเอาเบื้องหลังมาท่านอาจจะทราบแล้ว นะตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้ว แต่วันนี้หลากหลายครับพี่น้องทั้งโลก เป็นห่วง ลิซ่าแบล็คพิงค์ คือบริษัทบันเทิง วาย จี Entertainment ของเกาหลีใต้ได้ออกแถลงการด่วน ว่าลิสามโนบาลหรือลิสา ลิซ่าลิซ่าสมาชิกวงแบล็คพิงค์ ซึ่งเป็นชาวไทยชื่อก้องถูกตรวจ พบว่าติดเชื้อไวรัสโควิดโควิด สิบเก้า เมื่อ บ่ายวันที่ยี่สิบสี่ เมื่อบ่ายวันที่ยี่สิบสี่คือเมื่อวานซืนนี้วันนี้ยี่สิบหกแล้วนะครับ ขณะที่สมาชิกวงอีกสามคน นะไม่ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการ ก็ปรากฏว่าตรวจหาเชื้อแบบ พี ซี อาร์ ทันที หลังจากทราบข่าวว่าลิซ่า ติดเชื้ออยู่ระหว่างการรอผลทั้งนี้บริษัทให้ความสำคัญสูงสุดพร้อมจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ในเรื่องของสุขภาพของศิลปิน หลังจากนี้หากมีการอะไรเปลี่ยนแปลงบริษัทจะแจ้งให้ทุกคนทราบ ขณะที่บรรดาเว็บไซต์เพจข่าวบันเทิงในเกาหลีใต้ต่างก็พากันรายงานข่าวนี้ ส่วนแฟนคลับนักร้องชื่อดังต่างก็อวยพรให้ลิซ่าหายโดยเร็ว นายกลุงตู่ก็ให้กำลังใจลิซ่านะครับทุกคนคนไทยให้กำลังใจทั้งนั้นแหละครับ อย่าว่าแต่นายกลุงตู่ ทีนี้ชาวเน็ตเนี่ย ชาวเน็ตก็แห่ให้กำลังใจ <coughs> ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับศิลปินสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ ก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปโปรโมทซิงเกิลที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ข่าวว่าไปที่ลาสเวกัส ก็ไปติดที่นั่นหรือเปล่า นะ และก็ยังให้สัมภาษณ์รายการวิทยุรวมทั้ง ก็ไปร่วมงานศิลปินดังระดับโลก อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันว่าลิซ่า ติดเชื้อจากที่ไหนนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ทั้งในต่างประเทศและในประเทศไทย หรือในเกาหลีส่วนแฟนคลับทั่วโลกทันทีที่ประกาศ จากค่ายต้นสังกัดก็แสดงความห่วงใยอีกทั้งยังส่งกำลังใจผ่านทางสังคม online ก็มีคนอวยพรให้นะครับ มีคนคนอวยพรให้ ลิซ่า หายจาก โควิด สิบเก้า คือติดจากเกาหลีหรือติดจากสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ประเทศไทยนะครับเพราะน้องไม่ได้กลับประเทศไทยมานานแล้ว ส่วน ยุโรปยังอ่วมนะครับยอดตายยังพุ่งเป็นรายงานข่าวของ องค์การอนามัยโลกนะครับหรือ ดับเบิลยู เอช โอ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ภาคพื้นยุโรป ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น มากมาย เป็นห่วงนะครับผมก็เป็นห่วงทุกคน ก็เนี่ยบางทีเราฉีดวัคซีน ฉีดแล้ว ก็ ไม่รู้มันสร้างภูมิต้านทานได้เท่าไหร่อะไรยังไง บางทีภูมิต้านทานมันขึ้นปลูด สองสามเดือนบางทีมันลงมาก็ไปฉีดเข็มสอง เข็มสองฉีดไปอยู่ได้อีกสามเดือน ภูมิต้านทานมันไม่เต็มมันพร่องเหมือนน้ำ ก็ไปบูสต์เข็มสามเข็มสี่ เข็มห้าเข็มหกอะไรหรือเปล่า ผมถึงบอกท่านผู้ชมนะครับว่า <coughs> มันมีผลการวิจัยของเบต้ากลูแคนผมบอกให้เลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกเพื่อป้องกันไว้ ผลการวิจัยของเบต้ากลูแคนของมหาลัยระดับ หนึ่งของโลกที่สอนเรื่องแพทย์ สอนเรื่องการแพทย์เช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์ฮาร์วาร์ดเนี่ยอันดับหนึ่ง นักวิชาการไทยโดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านเอามาเขียนเป็นเล่มอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง มาเขียนเป็นเล่มรวบรวมรายงานของมหาลัยต่างๆ สามพัน รายงานฮะ เป็นรายงานที่มีประโยชน์ทั้งนั้นมีประโยชน์ทั้งนั้นผมจำเป็นต้องขอพูดเรื่องนี้นะครับ นะเพราะมันเป็น เหตุผลทางวิชาการมันเป็นความรู้ มันเป็นความรู้ สามสี่ สามพันกว่ารายงานแม้แต่รายงานเดียวผลเสียไม่มี อย่างหนังสือเนี่ยเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเขาใช้คำนี้เลยครับ คุณหมอศักดิ์เป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขใช้คำนี้เลยดีที่สุดในโลก ผมเปิดได้อ่านนิดเดียวใช้เวลานิดเดียวเวลานี้คุยเรื่องใหญ่เยอะ ในหน้าที่สี่สิบเก้า เอ่อเบต้ากลูแคนกลุ่มนี้เขาเรียกว่า หนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคน หนังสือเล่มนี้เมื่อพูดถึงเบต้ากลูแคนในโอกาสต่อไปก็จะหมายถึงเบต้าหนึ่งสามและหนึ่งหกกลูแคน ซึ่งความเด่นของมันก็คือสร้างภูมิต้านทาน และตัวมันเองถือเป็นใยอาหารชนิดไม่ละลายน้ำ ซึ่งมีสรรพคุณลดไขมันอีกด้วย นี่ในหนังสือเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกในหน้าที่สี่สิบเก้า ส่วนในหน้าที่ห้าสิบในหน้าที่ห้าสิบสาม บอกว่าการทำงานของเบต้ากลูแคน เขาบอกอย่างนี้ครับ เมื่อร่างกายถูกบุกรุกด้วยเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอม ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไวรัสปรสิต นะไวรงไวรัสอะไรก็แล้วแต่ ในหน้าที่ห้าสิบสามตามตำรานะครับ บอกว่าเมื่อร่างกายถูกบุกรุกด้วยเชื้อโรคที่สิ่งเป็นสิ่งแปลกปลอม ไม่ว่าจะสิ่งแปลกปลอมอะไรก็แล้วแต่มันบุกรุกเข้ามาในร่างกายเนี่ย ภูมิต้านทานภายใน จะตอบสนองทันที โดยส่งเซลล์ภูมิคุ้ม โดยส่งเซลล์ภูมิต้านทานแนวหน้าออกมาครับ ภูมิต้านทานแนวหน้าในร่างกายคือเม็ดเลือดขาวชนิดก้อน ที่เขาเรียกก้อนเกรนูล ชื่อ นิวโตรฟิล กับเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ไปสกัดกั้นไอ้สิ่งแปลกปลอมที่มันเข้ามาในร่างกาย เพื่อให้ร่างกายตอบโต้ ผู้บุกรุก คือพวกเชื้อจุลชีพต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ เม็ดเลือดขาวหรือเม็ดโลหิตขาวทั้งสองชนิดจะต้องได้รับการกระตุ้นก่อน จากการสัมผัสกับสารพิษของเชื้อจุลินทรีย์ซึ่งในบางกรณีจะไม่เพียงพอเพราะโลหิตขาวขนาดใหญ่ซึ่งโดยธรรมชาติจะนอนเงียบสงบอยู่ในเนื้อเยื่อจะไม่ตอบสนองต่อผู้แปลกปลอมเท่าที่ควรเฉื่อยชาและไม่ทำงานรับผิดชอบทีนี้ธรรมชาติเนี่ยเขาบอกเหมือนผู้วิเศษเพราะกำหนดให้พื้นผิวของเม็ดโลหิตขาวเนี่ย รู้ล่วงหน้า ตั้งแต่มนุษย์สร้างคือมันมันรับประทานไปแล้วมันไปสร้างเม็ดเลือดขาว มันไม่นิ่งสงบครับ แต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่รับประทานเบต้ากลูแคนเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องคือเบต้ากลูแคนมันชื่อสามัญ สกัดจากเห็ดก็ได้อะไรก็ได้นะเราไปกินก็ได้นะรับประทานเห็ดเยอะๆรับประทานสิ่งที่เกิดได้เบต้ากลูแคนเยอะๆมันก็สร้างอย่างที่ว่า แต่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยโรงงานเขาเอามาสกัดเอายีสต์ขนมปังมาสกัดให้ได้เบต้ากลูแคนชนิดเข้มข้น นะคือโดยสรุปเนี่ย หน้าที่ของเบต้ากลูแคนหนึ่งสามเบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกเนี่ยมันกระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันซึ่งนักวิทยาศาสตร์รู้จักกันดีคือเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่เม็ดเม็ดโลหิตขาวชนิดมีก้อน นะเซลล์เพชฌฆาต ธรรมชาติสามารถฆ่าเชื้อโรคโดยไม่จำเป็นว่าต้องเคยเห็นมาก่อน และไม่เฉพาะเจาะจงเชื้อโรคตัวใดตัวหนึ่งคือทำลายไม่เลือก นะไม่เลือกถ้าไม่มี ดี เอ็น เอ นะนี่แหละตรงนี้แหละสุดยอดละ สุดยอด คือมันมันทำงานคนละอย่างกับวัคซีนวัคซีนฉีดไปสร้างภูมิต้านทานอย่างเดียวแต่เบต้ากินไปเนี่ยมันสร้างภูมิต้านทานและฆ่า เชื้อที่แปลกปลอมเข้าไปในร่างกาย นะ เอาแค่นี้นะครับขอเวลาไม่เกินสามนาทีจบแล้ว จบแล้ว วันนี้ ก็จะขึ้นเรื่องใหญ่ ให้ท่านทั้งหลายได้เห็น ว่าเป็นเรื่องใหญ่ ว่าการต่อสู้ในทางการเมืองเนี่ย เวลาเนี้ยมันมัน มันร้ายกาจแหลมคมเพื่อที่จะประคองระบอบประยุทธ์ให้ยืนยงคงกระพันให้ยืนยั้งอยู่ยง แต่เผอิญเนี่ยเวรกรรมมันมีจริงๆเมื่อวานนี้ก็ไปสะดุดบันไดหัวโขกประตูครับ หัวโขกประตูนะพี่ย้วยผมเนี่ยเสียใจด้วยนะพี่ย้วย นะเดินซุ่มซ่ามอย่างนี้ก็หัวโขกประตูสิวะ เดินให้มันดีๆเอ้ยหรือมันเป็นเวรกรรม หรือมันเป็นเวรกรรมกันแน่ เออแล้วก็ยืนยันว่าจะอยู่ครบเทอมด้วย กฎหมายลูกเนี่ยจะประกาศใช้เดือนกรกฎาคมนะครับปีหน้านับไปสิอีกกี่เดือน กลางปีหน้า ส่วนลุงป้อมอุบไตไม้เด็ดบัตรเครดิตเกษตรกรนโยบายเรือธงพลังประชารัฐหาเสียง นะ <laughs> โอ้โหยัดเข้าไปบัตรเครดิตเกษตรกร เนี่ยเพื่ออุ้มเอาตัวรอด ประคองและให้ประชาชนโอ้ยประยุทธ์ดีประยุทธ์ดีฝ่ายรัฐบาลเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคือเขาเนี่ย ถ้ายังไม่แลนสไลด์เนี่ย เขายังไม่เลือกตั้งหรอก เรื่องอะไรล่ะเขาจะโง่เง่าเต่าตุนไปเลือกตั้งอย่างที่ผมบอก เขาก็ต้องมีไม้เด็ดของเขาต้องมีวิธีการของเขา ทำแบบเดียวกับ เวเนซุเอลาเลย แจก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  น้ำมันแพงเอาลดลงบ้างเอาลดได้แค่นี้นะ ไม่เชื่อเอากูจะใช้รถทหารวิ่ง เขาบอกเขาก็มีสิทธิ์อ่ะเพราะประชาชนเดือดร้อน อย่างสมัยก่อนจอมพลสฤษดิ์เขายัง ผักหญ้าแพง ปลาแพงหมูแพง เขาก็ใช้ทหารเรือออกไปกลางทะเลเอาปลาทูเข้ามาเอาปลาขายถูกๆเหมือนกันเวลานี้ เขาก็ใช้รถทหารขนส่ง ขนส่งแน่นอนมันก็ต้องใช้เงินภาษีก่อนของประชาชนมันไม่ได้เติมน้ำเนี่ยมันเติมน้ำมัน ใช่ไหม วันนี้ คุยเรื่องยุทธการ ดาวลูกไก่ มันเป็นยังไงยุทธการดาวลูกไก่ ดาวลูกไก่มีเจ็ดดวง เคยฟังเพลงไหมสมัยก่อนเด็กๆผมฟังเพลงพรพิลม นะ พระสงฆ์มาที่หมู่บ้าน ตายายก็ไม่รู้จะเอาอะไรถวายก็ต้องฆ่าแม่ไก่ ถวาย แม่ไก่มีลูกอยู่เจ็ดตัว มีลูกอยู่เจ็ดตัวก็ฆ่าแม่ไก่ ลูกมีความรู้สึกว่าแม่ถูกฆ่า ก็กระโดดเข้ากองไฟหมด ฆ่าตัวตายตามแม่ เหมือนกัน เหมือนกันกับนิยายเรื่องนี้ เหมือนกับนิยายการเมืองว่า เวลานี้เขาพร้อมเตรียมพร้อมพรรคอนุรักษ์นิยมที่อยู่ขวาจัด เจ็ดพรรคพอดี ถ้าเป็นดาวลูกไก่ ก็เหมือนกับเจ็ดตัว ผมจึงใช้ชื่อเรื่องว่ายุทธการดาวลูกไก่ไล่ ไล่โทนี่ขยี้ก้าวไกล ตรงท้องเรื่องตรงตามท้องเรื่องเป๊ะเลยครับ เป็นการเปิดแผน ประยุทธ์หยุดคนเห็นต่าง คือคนเห็นต่างไว้แล้วเนี่ยมึงไม่มีสิทธิ์มาเห็นต่างอะไรกับรัฐบาลกับประยุทธ์กับ ประยุยกับ ระบอบประยุทธ์ จันโอช่วยเลยเลยครับ ไม่มีสิทธิ์ เพราะเราเป็นผู้อาศัย อย่าไปหลงผิดว่าเป็นเจ้าของประเทศ <laughs> ใช่ไหม ผมก็อาศัยอยู่ไปวันๆหนึ่ง อนาคตอนางอผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็มานั่งคุยอย่างเนี้ย ทำมาหากินบ้าง ทำมาหากินก็โดนด่าบอกเฮ้ยมึงเอาแต่โฆษณาอีกแล้วเอ้าก็กูก็ต้องทำมาหากิน ก็ไปดูทีวีที่มึงดูทีวีเขาก็มีโฆษณา ก็บอกรายการอื่นไม่มีโฆษณาเอ้า ทำไมเขาจะไม่มีแล้ว เวลาพูดเสร็จเนี่ยลิขสิทธิ์เป็นของ YouTube เขาใส่โฆษณาผมยังไม่รู้เลยโฆษณาอะไรบ้าง รู้แต่เรื่องของผมนะนะเรื่องของเบต้ากลูแคนศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ของศูนย์สุขภาพเบต้าวันข้างล่าง นะจดไปได้มันมีอยู่หมายเลขหนึ่งแอป add add ไลน์เข้าไป ผมไม่รู้หมายเลขอะไรมันจำไม่ได้แล้วแต่ข้างล่างมันมีสองหมายเลขอะไร เช้าเช้าเนี่ยลูกค้าเขาเยอะแน่นบางทีรับสายบ้างไม่รับสายบ้างไอ้ที่มันดังตื้อตื้อเนี่ยคือรับสายอยู่ นะแต่ช่วงบ่ายๆเย็นๆน่ะมันพอจะว่างเขาก็รับสายท่านแต่ถ้าโทรศัพท์ไปแล้วเนี่ย มันไม่ติดก็ขอให้ท่าน add ไลน์เข้าไปเลือกเอาเบอร์ไหนสองเบอร์เนี่ยมันมีอยู่เบอร์หนึ่งที่ก็มันเป็นไลน์แล้วเดี๋ยวก็จะตอบทางไลน์ นะสบายใจได้ตอนแฟนคลับทั้งหลาย ยุทธการดาวลูกไก่ไล่โทนี่ขยี้ก้าวไกล คือโทนี่เนี่ยมาแรง แลนสไลด์ นะโทนี่แลนสไลด์ อีกฝ่ายเขาก็ไอเฮียทูนี่ก็มาแรงเหมือนกัน ทีนี้เมื่อวันก่อนฟังโทนี่เดี๋ยวฟังโทนี่ก่อน นะ เขาบอกตั้งพรรคใหม่นี่เหนื่อย เหนื่อย คือดาวลูกไก่ เจ็ดตัวเนี่ยมันมีอย่างนี้ เจ็ดพรรคพอดีหนึ่งพลังประชารัฐ สองประชาธิปัตย์สาม ภูมิใจไทยสี่ชาติไทยพัฒนา ห้าพรรคหมอวรงค์ หกพรรคเทพเทือกเจ็ดพรรคกล้า และตัวแม่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่พลังประชารัฐ อาจจะเป็นพรรคไทยสร้างสรรค์ไงที่ปลัดชิงกำลังทำ ถ้าประยุทธ์ถูกกีดกัน จากพลังประชารัฐมากๆอีกก็จะไปนั่ง เป็นหัวหน้าพรรคไทยสร้างสรรค์หรือเป็นแคนดิเดตพรรคไทยสร้างสรรค์ มันตรงกับที่วงในเขารู้หมดแม้กระทั่งทักษิณน่ะ โทนี่เขาก็รู้เขาบอกว่าโทนี่บอกว่า ข่าวพรรคใหม่บิ๊กตู่บิ๊กป๊อกไทยสร้างสรรค์ชื่อเหมือนไทยสร้างไทยของพรรคเจ๊หน่อย ทีนี้ ทีนี้โทนี่ว่าไง โทนี่บอกว่าบอกข่าวพรรคใหม่บิ๊กตู่บิ๊กป๊อกไทยสร้างสรรค์ ชื่อเหมือนไทยสร้างไทยของเจ๊หน่อย ทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมอดีตนายกได้ร่วมสนทนาในรายการแคร์ทอล์ก บอกว่าโควิดก็ยุ่งเหยิงเศรษฐกิจก็รุ่งริ่ง ถามจริงๆเผด็จการเขาแก้ปัญหาแบบนี้เหรอ โดยได้กล่าวถึงการบริหารจัดการปัญหาต่างๆภาครัฐ ช่วงหนึ่ง โทนี่ได้กล่าวถึงพรรคใหม่ของนายกว่าไทยสร้างสรรค์ ชื่อคล้ายๆพรรคไทยสร้างไทยอยู่นะครับ และว่าผมได้ข่าวว่าคนตั้งพรรคไทยสร้างสรรค์คือปลัดชิง เมื่อผู้ดำเนินรายการ สอบถามว่าคิดเห็นอย่างไร หลังจากที่มีนักข่าวไปถามนายกว่าจะไปตั้งพรรคใหม่หรือเปล่า แล้วนายกก็เงียบ โทนี่ได้กล่าวตอบว่าโดยกฎหมายบอกว่าการนิ่งเฉยถือว่ายอมรับ และเมื่อถามถึงพรรคใหม่นั้นโทนี่ก็กล่าวต่อไปว่า ผมคิดว่าท่านถนัดขึ้นชิงช้าคือให้คนโลให้แล้วก็นั่งชิงช้า ไม่ค่อยถนัดทำเองหรอก ท่านไม่ถนัดหรอกสมมุติว่าพรรคไทยสร้างสรรค์ พลังประชารัฐต่างคนต่างทำไป ไม่รู้ว่าสองพรรคเสนอชื่อนายกเดียวกันได้หรือเปล่า ถ้าตั้งใหม่มันน่าจะเหนื่อยหน่อยเพราะ นะเพราะ แบรนด์ awareness คือความรับรู้ของชื่อพรรค ยังไม่สูงนัก ผลสุดท้ายในที่สุด การเลือกตั้ง คาริสมาของผู้นำพรรคก็มีส่วน ต้องได้ผู้นำที่มีคาริสมา ส่วนประเด็นนโยบายต่างๆที่พรรคพลังประชารัฐหาเสียงไว้แล้ว ไม่ได้ทำตามนั้น โทนี่ว่าไงครับ โทนี่ว่าความจริงประชาชนเขาไม่เชื่อแต่ต้น เพราะสัญญาว่าจะอยู่ไม่นาน เวลานี้ผมคิดว่าพรรคการเมืองทุกพรรคหากจะเสนออะไรขอให้รักษาคำพูด ไม่งั้นประชาชนจะผิดหวัง ระบอบประชาธิปไตยต้องยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ถ้าไม่แน่ใจอย่าเพิ่งพูดถ้ามั่นใจพูดแล้วพูดเลยทำได้เลยถ้ามั่นใจ โทนี่วูดซัมหรือทักษิณ นะ ชินวัตร บอกว่าผมเนี่ยหลักของผมใช้วิธีว่า ผมคิดว่านโยบายอะไรที่น่าจะดีกับประชาชน และผมคิดไว้ในใจก่อน แล้วไปถามประชาชนใช้วิธีเหมือนโฟกัสกรุ๊ป สมมุติเกี่ยวกับเรื่องเกษตร ก็ไปเจอกับพวกเกษตรบ้างไปนั่งคุย ผมไปคุยกับพวกปราชญ์ชาวบ้าน ตัวจริงคนทำงานมาคุยว่าชอบไหม เขาก็เสนอมาว่า เขาก็เสนอมาเราก็ปรับแก้ประกาศเป็นนโยบาย คือต้องมาจากความคิดของเราและของเขา ประกาศเป็นนโยบายบางทีเขาขออะไรก็ทำไม่ได้ ก็บอกเขาว่ามันไม่ได้ อย่างเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคเป็นเรื่อง พวกหัวก้าวหน้าเขาคิดมานานแล้ว ก็มาบอกผม ผมก็นั่งคุยกันที่พรรคแล้วตกผลึกตกผลึกตกไอเดียตกผลึก ไอเดียก็เลยปิ๊งทักษิณบอกผมปิ๊งเลย นะผมปิ๊งเลย นะผมปิ๊งเลย ก็คือ Remazing Resort นะ บอกว่าอย่าคิดนะเขา Remazing Resort เขาบอกว่าอย่าคิดว่า จะหาเงินใส่ไปแต่ต้องบริหารจัดการไทยนี่ชอบ ชอบตั้งงบ ตอนนี้ถ้าไม่ต้อง นะไม่ต้องชักก็ผสมใหม่ให้ถูกต้องหลักที่ทำสามสิบบาทคือมาจากตรงนี้ ถ้า ถ้า ถ้าบานก็คือว่าการบริหารจัดการที่ล้มเหลวแน่นอนต้องโตขึ้นแต่ต้องไม่โตจนกระโดดแบบนี้ นโยบายตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็น่าจะทำคล้ายๆกันให้ตกผลึกก่อนก็ไปพบกับ ผู้ที่ผลกระทบโดยตรง โทนี่ <coughs> ยังได้กล่าวถึง ย้อนไปเรื่องการเลือกตั้งไทยรักไทยครั้งที่สองว่าขณะนั้น พรรคมหาชนของคุณอเนกของเสนันเนี่ยเขาออกนโยบายเขาได้เยอะ แต่ผมคิดว่ามันทำไม่ได้ แต่ผมบอกว่าของแท้ต้องมีรูปในห้างตราใบห่อ เป็นสำคัญก็คือตัวผมคนก็เฮเลย คนก็เลยเชื่อว่านโยบายเราทำได้จริงผมออกมาเราได้เท่าไหร่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง ตอนหาเสียงช่วย ยิ่งลักษณ์ เขาบอกว่าทำไงดีคู่แข่งซื้อเสียงหนัก คู่แข่งซื้อเสียงหนักผมเลยบอกว่าพี่น้องใครเอาตังมาให้รับไว้นะ ตังพวกเราทั้งนั้น ถ้าให้น้อยก็ขอให้เพิ่ม ให้เพิ่มนะ เพิ่มได้แล้ว และอย่าเลือกนะ ต้องเลือกเพื่อไทยเท่านั้นมีเขตหนึ่งสสผมโนเนมเลยชนะรัฐมนตรี นะที่นั่งอยู่ในตำแหน่งซะด้วยซ้ำ ใช้ไปเยอะรัฐมนตรีคนนั้น หลวงพ่อคูณบอกรับเงินซื้อเสียงไม่กาไม่บาป เพราะมันผิดนี่โทนี่ทิ้งท้ายเอาจำไว้นะพี่น้องชาวโคราชรับเงินซื้อเสียงไม่บาป นะทั้งประเทศ เพราะวันอาทิตย์นี้จะมีการเลือกตั้ง อบตครับทั้งนายกและสมาชิกทั่วประเทศ ทั่วประเทศ เขาเริ่มแจกกันแล้ว แจกกันในรูปแบบไหนรู้อยู่แก่ใจหลวงพ่อคูณบอกว่ารับเงินซื้อเสียงแล้วไม่กาไม่บาปนี่คำพูดจากทักษิณนะ ฉะนั้นช่วยกันส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยรากหญ้าพื้นฐานก็คืออบตองค์การบริหารส่วนตำบล ช่วยกันสนับสนุนให้มันเป็นประชาธิปไตย แต่ถ้าเรายังเอาเงินซื้อเสียงแล้วก็เลือกให้เขาอย่างเงี้ยมันบาป มันก็สนับสนุนให้เขาไปเอาส่วนแบ่งเขาไปโกงเขาไปกินเขาไปอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันผิดหลักประชาธิปไตย ไหนๆเราจะเป็นประชาธิปไตยแล้วต้องตัดใจครับ แต่ถ้าเรายังเป็นอย่างนี้ระบอบประยุทธ์อย่างนี้มันไปไม่ได้เดินไม่ได้บ้านเมืองต่างชาติเขาไม่เอาด้วย เขาไม่เอาด้วยคือถึงตัด จี เอส พี ตัดนู่นตัดนี่อย่างที่เรารู้ยังไงล่ะครับ นี่คือความช้ำใจของพี่น้องทั้งหลาย ตั้งสติให้ดีตั้งมั่นให้ดีในการจะไปเลือกตั้ง ในการจะไปเลือกตั้ง ในวันที่ยี่สิบแปดคือวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย มะรืนเนี่ยจะถึงแล้ว ฉะนั้นจะได้ยินข่าวหาเสียงแจกเงินอะไรต่างๆนานากกตเขาก็จัดเคลื่อนที่เร็วไป เร็วไป วางกล้องไว้ นะแถวบ้านผมผมโยนกล้องไปหลายตัวครับวางกล้อง วางกล้องไว้ตัวเล็กๆเดี๋ยวนี้มันเป็นกล้องตัวเล็กๆไม่รู้หรอก คือเราต้องการให้มันสะอาดต้องการโปร่งใส เลือกใครอะไรไม่สำคัญแต่ว่า ต้องประกวดประขันกันที่นโยบาย มีนโยบายเรื่องเดียวคุยกันชนะกันที่นโยบาย ชนะกันด้วยวิสัยทัศน์ที่ฝรั่งเขาเรียกวิชั่น แค่นั้นเองเรื่องอื่นไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเอาเงินมาชั่งกันมาตีหัวกันมาดูถูกชาวบ้านชาวช่องนั้นไม่ไม่ไม่ได้แล้วครับบ้านเมืองมันจะไปไม่รอด มันจะไปไม่รอดจริงๆผมถึงบอกกับท่านทั้งหลายว่ามันไปไม่รอดจริงๆถ้าคิดอย่างนั้น คิดอย่างนั้น นะจำไว้นะลุงตู่ นะสะดุดบันได หัวโขกประตูรถ ยืนยันว่าจะอยู่ครบเทอม คือ คือหมายความว่า มันเดินยังไงนะเนี่ยสะดุดหัวบันไดที่กระทรวงกลาโหมหัวโขกขอบประตูรถ และก็ประกาศชัดจะอยู่ครบเทอม อ่ะเอา ว่าไปจะอยู่ครบเทอมครบเทอมอะไรก็เอา เรื่องของอาถรรพ์เนี่ย ท่านผู้ชมว่ามันมีจริงไหม วันนี้มีข่าวแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันอาเพศพระคลัง สีแดงอาบเลยครับจากเศียรถึงฐานเป็นน้ำสนิม โหนบอกว่าเฮ้ยมันลางไม่ดี เทวรูปพระคลัง ในพระคลังมหาสมบัติองค์จำลองประดิษฐานที่กระทรวงการคลัง มีคราบสีแดงคล้ายเลือด คล้ายเลือดอาบ ตั้งแต่บนพระเศียรลงมากลางพระพักตร์ ผ่านลงมาถึงฐานล่าง ข้าราชการและประชาชนที่พบเห็นต่างพากันผวา ผวาอาเพศวันเกิดเรื่องร้ายแรงเกี่ยวกับการเงินการคลังของประเทศเจ้าหน้าที่ชี้แจงเป็นคราบจากสนิมมันมีสนิมตรงไหนครับเนี่ย มันไหล มาอาบหน้า ไหลมาเยอะเลย นะถ้ามันเป็นคราบสนิม แล้วก็ไม่ได้มีฝนย้อยลงมาตกลงมา โดนฝนไม่มีครับมันอาถรรพ์อะไรเนี่ย ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็ไม่เชื่อหรอกครับถ้าในทางวิทยาศาสตร์ แต่ในทางโหราศาสตร์ หรือว่าในทางอาเพศหรือในทางโหราศาสตร์ที่ผมบอกเนี่ย อะไรมันก็เป็นไปได้ในเรื่องลึกลับหรือลี้ลับหรือหรือเรื่องลึกลับเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เราไม่รู้เราไม่เห็นแต่ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็เชื่อเรื่องวิญญาณ วิญญาณมีจริงที่ผมบอกวิญญาณเนี่ยสองหมื่นกว่าวิญญาณที่ตายจากโควิด สิบเก้า เนี่ย กำลังตามล่าใครไม่รู้ ที่ทำให้เขาต้องจบชีวิตจากโควิด สิบเก้า กำลังตามล่าเพราะ ทำบกพร่องให้เขาตาย ทั้งทั้งที่เขาเขายังไม่ควรตาย วัคซีนล่าช้าเอ่ย นะรักษาไม่ทันเอ่ยไม่มีโรงพยาบาลเข้าเอ่ยจำได้ไหมก่อนเนี่ยจะจองโรงพยาบาลทีไม่ได้ ตายก่อนตายคาบ้านอย่างเงี้ย มันเป็นความทุกข์ความเศร้าอย่าลืมกันนะ อย่าไปเพิ่งลืมมันเป็นความทุกข์ความเศร้าของพี่น้องประชาชน ฉะนั้นอาถรรพ์เรื่องการเงินเนี่ย มันก็ตรงกับบทบาท ของการบริหารของรัฐบาลสังกบวยเนี่ย คือมันเจ๊งบงหมดเศรษฐกิจการท่องเที่ยวก็ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะหลายประเทศเขายังไม่ให้คนออกประเทศยุโรปเห็นไหมครับ ยุโรปเนี่ย ระทึกเลย ระทึก เพราะโควิด สิบเก้า มันติดเพิ่มขึ้นมันเข้าหน้าหนาวไง และไอ้เชื้อโรคพวกนี้มันอยู่ได้กับความเย็น อยู่ได้กับความเย็น เรื่องอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เรารับรู้และก็ต้องระวัง ว่าเฮ้ยจะมีใครจากบ้านไปบ้างจะมีใครตายไปบ้างจะมีใครป่วยไปบ้างกาดอย่าตกครับ กาดอย่าตก ฉะนั้นวันนี้ที่เอาเรื่องนี้มาพูดคือยุทธการดาวลูกไก่เนี่ย ไล่โทนี่ขยี้ก้าวไกล ก้าวไกลถูกขยี้ก็คือเรื่องที่ ส่งไปที่กกต.มีการร้องทุกข์ร้องเรียนให้ยุบพรรค นะ เพื่อไทยก็โดนให้ยุบพรรคคือต้องขยี้กันสุด นี่มันเหมือนกับในละครชีวิตนะครับ ยังไงตำแหน่งนายกของกู จดทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วใครมาแย่งไม่ได้ และระบอบประยุทธ์เนี่ย นายกจะต้องเป็นทหารอย่างเดียว ตามอุดมการณ์ของพรรคที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอุดมการณ์นี้จดทะเบียนไว้ในกกต.นะประชานิยมกษัตริย์นิยม และก็ทหารนิยม เนี่ยก็เชิดชูกันก็ไม่เป็นไรเป็นสิทธิที่ประชาชน จะเห็นดีเห็นต่างอะไรก็แล้วแต่ถ้าเห็นต่างเนี่ย ก็ต้อง นะเห็นดีกันละถ้าคุณเห็นต่างกับผมก็ต้องเจอดีกันละว่ากันอย่างนั้นฉะนั้นยุทธการดาวลูกไก่เจ็ดดวงเนี่ย รวมรวมทั้งดวงตัวแม่ด้วยเนี่ย แม่ถูกฆ่า เพื่อเอาเลี้ยงพระ ไม่มีอะไรเลยสองตายายไม่มีอะไรถวายพระวันนั้น ก็ฆ่าลูกไก่ไอ้ฆ่าแม่ไก่ ลูกไก่เห็นก็กระโดดเข้ากองไฟ เหมือนกับการเลือกตั้งจะมีขึ้นเมื่อไหร่ก็คอยดูกันแล้วกัน ลูกไก่ทั้งเจ็ดเนี่ยต้องต้องกระโดดเข้ากองไฟเพราะเป็นอนุรักษ์นิยมด้วยกันเมื่อเป็นอนุรักษ์นิยมด้วยกันเนี่ย มันก็คือ ไม่มีใครที่จะประกาศหรือว่า ตั้งใจจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยสากล คุณดูสิไปร่วมผสมกลมกลืนกันเพื่ออำนาจอย่างเดียว อำนาจอย่างเดียวแล้วก็ และก็บอกประชาชนผมจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนั่นทำนี่ทำนั่น